วันเกิดอ่ะอาจจะเป็นวันตายของมึงด้วย
อะไรวะเฮ้ยไอ้แหบอะไรวะ ไอ้แหบมีเรื่องกูแล้วเฮ้ย
อย่ายุ่งกับมันเฮ้ยพี่
เฮ้ย
พี่บ้า ฉันจะบอกพี่ยังไงฉันชอบพี่อ่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เฮ้ยจริงอะดิ
แล้วบอกจริงบอกไม่กล้าบอกว่าชอบเราเหรอ
ไม่กล้าบอกว่ามันลูกผู้หญิงมันอายนะพี่ชอบมากเลยอ่ะจะบอกก็ไม่ได้ว่าอยากได้พี่เป็นผัว มันพูดไม่ได้ฉันไม่รู้จะพูดยังไง
มันอายอายอายมากเลยเพราะเราเป็นคนสตรีนี่
ใช่ฉันเป็นลูกผู้หญิงนะ
เออ
จะบอกได้ไงอยากให้พี่เป็นผัว
เอา
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมึงไม่ต้องบอกหรอกแต่กิริยาท่าทางมึงออกนะ
มันออกเหรอ
มันบอกมาหมดเลยว่าต้องการอะไร
จริงเหรอขอโทษ พี่หนูขอโทษ
วันเกิดของพี่ ถึงแม้เธอจะมีชื่อว่าหมูฟอย แต่พี่ก็ชอบ เธอ นี่ก็ดึงเข้ามาจนได้ หมูฟอย เคยฟังเพลงนี่ไหม
เพลงอะไรพี่เพลงอะไร
ชวนน้องแต่งงาน
ใช่เธอต้องแต่งงาน
ชวนน้องแปรงฟันดีกว่า เฮ้ย
ต้องแปลพร้อมกันแล้ว
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไม่นัดละบ้านของมึงเมื่อไหร่
จะคงโสดความเศร้า ให้เหงาใจ
มึงจะทำไมกูแล้วนะ
เดี๋ยวก็แค่เกินการ
กูจะรำคาญมึงแล้วอีตา
ใครจะมาหมิ่นมองและไม้ตา
เอ๊ะไอ้บ้ากูรำคาญ
ทำไมรุนแรง แต่ ทำไมลงง่ายๆจัง